สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
ไถนาพี่น้องไถนาฤดูกาลมาฮอดแล้ว ไถนา
ยามลงไร่ลงนาบาดนี้
ยามลงไร่ลงนาพี่น้องไถหุดบาดนี้
ไถตะกร้าไว้ก่อนเนาะ
ไถ ไถตะกะไว้ก่อนพี่น้อง
ตะกร้าก็ไถไถมาแล้วสามสี่ไร่
มื้อนี้มี บ่าวกัปตัน แล้วก็ บ่าวเล่บ่าวแสงพี่น้องไถซอยกันมื้อนี้บ่าวกัปตันก็มาซอยบ่าวแพงพี่น้อง ไถนานำกันมื้อนี้
ซอยกันเนาะแบ่งที่กันซอยกัน
โดย เดี๋ยวบ่าวแพงสิไถพี่น้อง ให้บ่าวแสงเป็นตากล้องให้เด้อบาดนี่
สบายดีพี่น้อง อ่าสบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องป่องไป
กำลังสิ
ติดรถไถพี่น้อง <laughs> บ่ได้เร่งวะ บ่ได้เร่งวะ
บ่ได้เร่งพี่น้อง เร่งเครื่องก่อน
ยามไร่ยามนานี่ เฮาก็ไถได้สามสี่ไร่เนาะลงมาตอนเช้า ได้สี่ไร่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย และ ในหน้ากะ จักสิแล้วหรือบ่เนาะพี่น้องปีนี้กะ น้ำมันก็ยังแพงอยู่อิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นปีนี้
ไปทางไหนมันใช่ ไปหน้าน้ำกันเด้อ
มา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 ผู้ใดว่างเนาะว่างๆมาไถนานำกันเนาะ ไถหลายคนจังม่วนเนาะบ่เมื่อยเปลี่ยนที่กันไถ ไถตะกร้าไว้เพิ่นว่า ยายอ้วนว่าไถไว้หกเจ็ดไร่เนาะ ไถไว้ จักสิตกได้จักไร่ คันผลดีก็สิได้เฮ็ดหลายอยู่คันผลบ่ดีก็ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันแดดมันแล้ง และนาบ่แพงเนาะ นาบ่แพงก็ถือว่าหลายเติบอยู่ได้เนาะ หลายไร่เติบ หากเฮ็ดก็สิเฮ็ดบ่เบิด เอ้หน้ากะตัวนี้สิเป็นคันแดนพี่น้องคันแดนคันแดนในนี้เนาะ คันแดนสิไปพุ่น และ คันทั้งพุ่นกับคันแดนกับกกแต่ใหญ่พุ่นเนาะพี่น้องพู้อยู่พู้ เร่งเต็มที่ว่าแพงเฮ็ดแล้วพี่น้อง ไถไวแล้วไวพี่น้อง ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีพี่น้องแล้วไร่น้อย ฝนตกฟ้าใหม่เนาะกำลังงามใบไม้กำลังป่ง ธรรมชาติ บ้านนา บรรยากาศแบบนี้ถือว่าหายากเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่าวแสงอยู่กรุงเทพนี่หายากเงียบสงบอยู่โอ้บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย แบบหาบ่เงียบเงียบสงบอยู่นี่ อันนี้ถือว่า สบายหูแบบที่สุดเลยเดี๋ยวนี้ คนต่างประเทศหรือว่าคนไทยคนลาวเนาะพี่น้องเพิ่นสิมักอยู่เงียบๆหาบ่อนอยู่เงียบๆบ่อนกินเงียบๆอยู่ไสก็ม่วนเนาะพี่น้อง อยู่แบบครอบครัวอยู่แบบพี่น้องหลายคนช่วยกันเขาว่าเฮ็ดเวียกก็เพี้ยนที่กันช่วยกันพี่น้องเอ้ย
แบบรวดเร็วพี่น้อง
แบบรวดเร็วแล้วให้ อันนี้ลงให้ต่อไปเด้อให้ต่อไป แล้วแหละให้หนึ่งเนาะให้โตต้นคลิปเนาะพี่น้องให้หนึ่งอันนี้ให้ต่อไป ถือว่ากว้างเติบเนาะ ฮอดยามมาแล้วก็คือเก่าพี่น้อง ฮอดยามไร่ยามนา เป็นไปตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกคอกนา ให้ต่อไปพี่น้อง ให้ที่สอง เมื่อกี้นี่ไถให้นั่นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
เจอไอ้ฝั่งนี้นะ
บ่แสงไถต่อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบเด้อเป็นที่กันไทยพี่น้อง
บรรยากาศพี่น้อง โตกากับโตบองเก่าพี่น้อง ต้นตะข้อ เดี๋ยวบ่แพงสิเก็บ โอ้พี่น้องมักแต่ มักแต่กำลังออกงอก นี่ ต้นแต่ เก็บขี้ออกโอ้คุยจิหล่อ จิหล่อกำลังเป็นได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาไถนาซอยอ้ายเนาะ
มาไถ มาไถนาซอยอ้ายพี่น้องมือนี้ บอเล่ ซอยกันพี่น้องซอยกัน
ทีมงานสามัคคี
ทีมงานสามัคคี
เปลี่ยนกันไปช่วยกัน
เปลี่ยนกันผู้ละให้ ท้องฟ้ากะ คือฝนสิตกพี่น้องพอดีเลยบ่แพงสิได้เอาก้าอีกฝนตกนี่ โอ้บ่กัปตันนั่งพักผ่อนพี่น้องเมื่อย บ่กัปตันนั่งพักผ่อนอยู่พู บ่แสงใสปีนี้มาเคาะบ่แพงคือบ่เห็นเป็นหมาก บ่แสงไทยพี่น้อง หน้าบ่แพงก็อ่อนพี่น้องเอ้ย บ่แข็งปานใด ถือว่าไถง่ายอยู่ ไถง่ายไถง่าย เปลี่ยนที่กันผักเปลี่ยนที่กันไถ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเนี่ยเด้อบ่สุขุสุคนเอื้อยหัก พ่อแม่ทั้งหลาย เอื้อยหักอ้ายหักทั้งต่างประเทศ มาเด้อพี่น้องเด้อหมุดจอหมุดจอ มาส้มบรรยากาศแดดแดดไถนานะบ่าวแพง แดดคักแดดแน่ กุ๊ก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 ไก่บ่าวแพงกำลังลงมาแล้วพี่น้อง มาพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตากันสี่คน
พร้อมหน้าพร้อมตาได้ไหมนี่
สี่คนบ่าวกัปตันลุยเลยพี่น้อง
และเพิ่นว่าคนลาวจนนะพี่น้องแต่ว่าบ่บ่จนน้ำใจเด้อพี่น้องคนลาวเด้อ
คนลาวจนพี่น้องแต่บ่จนน้ำใจเฮ้อ ติดก้อนขี้ไถพี่น้อง จนแต่บ่จนน้ำใจพี่น้องซอยเหลือกัน เวลามีเวียกมีงาน ซอยกัน โอ้ บ่าวกัปตันเฮ็ดเลยพี่น้อง ซอยเพิ่นซอยกันเนาะที่เพิ่นที่โต ขี้เหงื่อหลายพี่น้องเอ้ยไถบ่อยากเข้า
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดี
เอา รถแล่นเข้ากกไม้ซะเนาะ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ระวังตำหักไม้เด้อ นั่งเศร้าเมื่อยทั้งนี้ <laughs> หมดแดง
เมื่อยเมื่อยเปลี่ยนเปลี่ยนกันไทยเนาะ
หมด เปลี่ยนกันไทย มันแดดมันร้อนพี่น้องเอ้ย หน้าให้นี่ไทยยากแหลม บอกกัปตันไทยให้ใหญ่เลย โอ้ ลุยให้ใหญ่เลยพี่น้องกัปตัน ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย แค่นี้แต่มีห่มข้อ หาหยังเด้กินเพนให้น้องนุ่ง ให้หมู่คู่กินพี่น้อง หมู่มาซอยกะ หานั่นหานี่ซื้อน้ำซื้อในดื่ม สู่กันกินพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวเนาะเวลาก็ผ่านไปไวเหลือเกิน หอดยามลงนาอีกแล้ว น้ำมันกะ จักสิพอหรือบ่พอพี่น้องทงนี้ พอโถอีหยังอัน ของดีบ่จักพี่น้อง มันคืออีหยัง สีงามก็ได้พี่น้องเอ้ย สีชมพู สีอมชมพู มันเกิดอยู่ใต้ดิน คือบ่ใส่คือบ่ใส่หมวกกันน็อก
บ่ไว้
ย่านรถไถพาล่มต้องใส่หมวกกันน็อก หน้าบ่าวแพงก็เฮ็ดบ่เบิดดอกพี่น้อง เพราะว่าทางนั้นจงไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะเพราะว่าบ่มีบ่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้ว คันไร่คันนาก็บ่ทันได้ป้านเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวแพงปีนี้ ฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วแล้วนี่บ่าวแพงก็สิได้ไปเฮ็ดหัวต่อพี่น้องเอ้ยจังแม่นงานหลายคักบ่าวแพง ไปเฮ็ดหัวอยู่บ้านเฮ็ดงัวเฮ็ดสวนอีก ไถนาไถตะกร้าซื่อๆบ่ทันไถหุดพี่น้องเอ้ย หลังจากไถหุดแล้วแล้วก็ สิเข้าไปเฮ็ดตะกร้าคันนาก็บ่ทันได้ป้าน จังแม่นเวียกหลายบาดนี่ แดดก็แดดร้อนก็ร้อนพี่น้องเมื่อยก็เมื่อย <laughs> เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ โอเคพี่น้องบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ สบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกๆท่านสวัสดีเด้อพี่น้องทั้ง